บรรยากาศเช้านี้หลังจากที่ฝนถล่มลงมา ข่าวพยากรณ์บอกว่าจะมีพายุหนัก แรกๆ ก็หนักอยู่นะ แต่ว่าเป็นแบบ เป็นพายุหิมะแบบหิมะเปียก พอเปียกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ แบบ อุ้ย สวยงามมาก อย่างแบบเม็ดใหญ่ๆ เลยอะ หยดใหญ่ๆ เลยอะ บ่ทันโดน กลายเป็นฝนถล่มทลาย สภาพก็เลยจะกลายเป็นลานน้ำแข็งแบบถาวร แบบแน่นิ่งเลยอะ ประมาณนี้เลยนะ แน่นิ่ง เป็นน้ำแข็งแบบลานสเก็ตเลยอะ ไอ้ตรงหิมะเนี่ย ถ้าเฮาย่างเข้ามานี่คือแบบบุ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 บ <laughs> บุ๋มเลยอะ ถ้าแม่นขับรถเข้ามาก็คือติดแหงะอยู่นี่เลยอะ บรรยากาศ 6 โมงเช้า เช้าแล้วเด้อ อันนี้คือเช้าแล้วนะ <laughs> ทุกอย่างเงียบสงัด ถ้าทุกอย่างเงียบสงัดนี่ พึงสังวรเลย บ่ลมก็ต้องมีหยังสักอย่าง มีรถผ่านอยู่นะ <laughs> บ่แม่นหมู่บ้านร้างนะ มีรถผ่านอยู่ แต่คนเดินผ่านนี่อาจจะบ่ค่อยเห็น เพราะว่าทุกคนต้องใช้รถในการสัญจรไปมา มีหน่อยอะจะเดิน ถ้าบ่อยู่แบบไกลๆ อีหลีอะ แล้วบางคนนี่ประมาณ ไปเอาจดหมายอยู่ตู้รับจดหมายเนี่ย ยังขี่รถไปเอาเลยนะ แทบจะบ่เดินกันเลยแหละ บรรยากาศยามเช้ามาฝากค่ะ รอยใหญ่ๆ นี่เหมือนอะไรเนี่ย เหมือนรอยตีนหมีเลย